eToro แพลตฟอร์มการซื้อขายเพื่อสังคมชั้นนำของโลก
เห็นไหม เห็นไหม
ผู้ใช้งานนับล้านจากกว่า 140 ประเทศเลือกที่ซื้อขายกับ eToro เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์จดสิทธิบัตรของ eToro ช่วยให้คุณสามารถตรวจสอบและ
อ้าว เอ้ย โฟก
คุณจะไม่เกิด วิธีการใช้ฟังก์ชัน เริ่ม ตอนอื่น ช่วยที่ เกณฑ์ รวมถึง
อ้าวคุณเห็น request ผมแล้ว
สวัสดี สวัสดี
พายเรือได้แล้ว
ผมกด request คุณไปตั้งประมาณ5 นาที10 นาที
ก็เหรอไม่เห็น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 
อ้าวโธ่
กูอะไร ทำอะไรไม่เป็นเลย ก็เมื่อไหร่จะส่งมาให้ผม
ผมส่งแล้วผมส่งแล้ว
น่าจะได้พรุ่งนี้มั้ง
ยังไม่ถึงเหรอ โอเคโอเค
ยังไม่ถึงเลย
ส่งไปประมาณเมื่อวานซืนอ่ะโทษทีล็อตแบบ วุ่นวาย
แล้วอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้านดินี่เพิ่งแบบเคลียร์งานเสร็จเดี๋ยวนี่หนีประชุมมา เดี๋ยว
หนีประชุมแล้วเออแล้วตอนนี้เขียนบทอยู่ปะ
อ๋อขออนุญาตโปรโมทได้ไหมฮะตอนนี้เขียนบทรักนายไหม
เรื่องอะไรนะ
รักนายไมไลท์
รักนาย My Life มัน on ยัง on ช่องไหน
ยังเขียนบทยังไม่เสร็จเลยเพื่อนนี่กูนั่งฟังบท
อ้าวเหรอ
ใช่นี่วันนี้เพิ่ง read ตอนที่ ตอน4ตอน5ไป
ต้องบอกก่อนนะครับเพราะว่าฟุกเนี่ยไปเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่า อะไรนะ
อะไรอะเบื้องหลัง
ไม่นะ
เรียกว่าอะไร
เขาเรียกว่าหน้าที่คือแบบชื่ออะ produce หรือคนเขียนบท
เป็น
director หรือ
คนเขียนบท
อ่า ฟุกเขียนบทแล้ว
ได้ ได้ฮะแล้ว
ก็รอติด เพื่อนผมเอง
เป็น กิจการสามีนาของคุณ
ก็ใช้ได้
หลังจากเจอ
ก็โอเคอยู่แหละแต่ว่ามันยังไม่ค่อยเรียบร้อยดีอ่ะมันก็ต้องเหลือพวก เด็กขาดเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ติดแอร์เพิ่มคนที่ร้านไปบ่นกันยับเลยร้อน
เอา ใช่เหรอแบบไม่
แดด อะไรนะ
มีแอร์เหรอ
ไม่มีดิแต่ว่ามันเหมือนแบบมันร้อนมากแล้วแอร์สองตัวมันเอาไม่อยู่อ่ะ นี่ก็ติดแอร์แล้วเฮ้ยไปกันได้นะครับทุกคนผมติดแอร์แล้วผมติดแอร์เพิ่มไปตัวหนึ่ง
เดี๋ยวว่างๆผมไปเดี๋ยวว่างๆผมไปคุณ
ได้
ถ้าคุณชิมกาแฟผมแล้วชอบนี่คุณเอาไปลงร้านคุณได้นะผมไม่ว่ากัน
ได้เพราะร้านไม่มี cold brew อยู่อะแต่ว่า
มีไหม
ยังไม่รู้ว่าแบบจะเอาทำดีไหมเพราะว่าถ้าเพิ่มเมนูยังจัดการไม่ค่อยทันไงของเดิมยังไม่ค่อยทันเลย
หรอ
เออ
ไม่เป็นไรถ้าติดขัดนี่ชิวๆขายเรื่อย
ได้เพื่อน
ได้ฮะโอ้ยผมนึกว่าคุณจะได้กาแฟผมแล้วซะอีก
ยังแม่ให้มากินโชว์ละ
เฮ้ยกินโจเลยเหรอไม่ได้บอกว่าวะ แล้วตอนนี้เล่นอะไรอยู่
ตอนนี้เล่นอะไรอยู่เหรอตอนนี้มีถ่ายอีกเรื่องหนึ่งอยู่แต่ว่ายังไม่ได้เปิดกองเลย รออยู่
โควิดเหรอ
ไม่รู้เขารอเขายังไม่ถึงคิวมั้ง
อ๋อเหรอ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 
อืม
เนี่ยไม่มีคอมเมนต์เลย
ว่างจัด เออ นี่เขายังจำเราอยู่ได้นะฮะ
เมื่อ
ว่าไง
กี้ คุณฟังเพลงเกาหลีอยู่คุณฟังเพลงอะไรฮะ
โลโก้ไงเคยฟังวะไม่น่าเคยฟังมั้งมึงอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยฟังฟังฟังผมฟังอินดี้เกาหลี
จริงเหรอมึงฟังเกาหลีเหรอ
ใช่ เอ้าผมฟังเกาหลี
เอาเหรอ คือรู้ว่าแบบฟังเป็นพวกแบบแนวแบบ
ใช่
FKJ แบบติดๆไปเลยอ่ะ
ฟังไอ้เจก็ฟัง
เออ
ตอนนี้ชอบคนนี้เว้ย Justic Der
ใครนะจัสติน
ครับ Just JUSE แล้วก็ E
ทีอะไรอ่ะ
Justic อ่ะแล้วก็ DER
DER
ใช่
Justic Mo
ใช่
Justic DER Justic Der โอ้โหติดจัดเลย
ใช่ <laughs>
น่ากูน่าจะเข้าไม่ถึงวันแล้วนะ
ช่วงนี้ เฮ้ยบ้ามันเป็นกีตาร์ธรรมดาเป็นแบบ
Say You Will เนี่ยนะ
ได้หมดเพลงไหนก็ได้ Yourself Yourself สักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละจำชื่อเพลงไม่ได้
อ่า อ่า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 
เพลงนั้นคือดีจัด
อ่า อ่า
แต่นี่ว่า
ว่างดิ ไม่มีอะไรทำเลยเนี่ย
ใช่วะ
เหงามากครับทุกคนผมเหงามาก
เฮ้ยอันนี้อยู่บ้านมากี่เดือนหรือว่ามีไปถ่ายบ้าง
มีไปทำงานไปทำงานด้วย
ไปถ่ายด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ถ้าแบบมึงอยู่บ้านเฉยๆนี่แม่งแบบยังเบื่อ
เล่นเกม
อืม เออเล่นเกมเล่นเกมอะไรแบบนี้
เขาเดตี้เล่นไก่มอนนะทุกวันเลย
ในโทรศัพท์นะ
เล่นกับเพื่อนกู ไม่ในคอมนั่นแหละเล่นคอม
อ๋อไม่เล่นแบบเพย์ฟงเพย์โฟอะไรพวกนี้ใช่ปะเกม story ไม่ค่อย
เออ ไม่ได้เล่นพวกเกม story เท่าไหร่ ฮ่า
ใช่ปะ ไม่เล่นเกมแนวแบบ co-op เลย
อืมมีการให้หนูก็ไก่ฟุกก้องไหม แต่ฟุกเขาเห็นอยากเห็นหน้ามึงชัดๆป่ะไหนมึงเอาหน้าเข้ามาในกล้องสิ
ใครอ่ะ
เออเห็นเขาบอกว่าอยาก
หน้าผมตอนนี้อ่ะสิวเยอะมากเดี๋ยวนะผมรู้สึก
ให้พี่เปรมเรียกว่าสิ
ผมว่าผมโดนตามไปคุยงาน
มัน เป็นตำนานแล้วครับ
เดี๋ยวไปละกัน
โอ้
ที่ว่างแวะไหน
ได้ เจอกันโฮกเจอกันเจอกัน โชคดีนะจ๊ะ บ๊ายบายเพื่อน จ้ะ ผมจะเปิดเพลงให้ฟังเป็นสุดท้ายนะครับทุกคน